แชร์ให้ไวเช็คให้ชัวร์สนับสนุนโดย AIS สี่จี Advanced สี่จี ที่เร็วที่สุดจาก AIS สวัสดีครับพบกับผมรุจิวัฒน์สกุลทองนะครับในช่วงแชร์ให้ไวเช็คให้ชัวร์กับ AIS ครับ คุณผู้ชมครับเมื่อเราพูดถึงเมนูอาหารตามสั่งยอดนิยมนะครับหลายคนคงจะนึกถึงเมนูผัดกะเพราใช่ไหมนะครับเพราะนอกจากจะเป็นเมนูอาหารที่มีรสชาติอร่อยถูกปากของเราแล้วนะครับชื่อของมันก็บอกอยู่แล้วครับว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับเมนูนี้ก็คือใบกะเพรานั่นเองครับแต่ล่าสุดนะครับได้มีการแชร์ข้อมูลลงในโลกออนไลน์ว่าใบกะเพรานี่แหละครับไม่ได้มีดีแค่รสชาติเท่านั้นยังสามารถมีสรรพคุณเป็นยาซึ่งหากนำมาต้มน้ำดื่มจะสามารถแก้อาการกรดไหลย้อนได้เฮ้ยข้อมูลนี้มันจริงเหรอเนี่ย
ไม่เชื่อค่ะ พี่ไม่เชื่อพวกข่าวโซเชียลเลยค่ะ
ไม่เชื่อครับ
ก็ไม่เชื่ออีกเช่นกันเพราะว่าก็ต้องอย่างที่บอกค่ะต้องไปหาไปหาข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ด้วย เพราะเราก็ไม่รู้ว่าข่าวลือนี้มาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ เพราะว่าเป็นคนชอบแบบหาข้อมูลอยู่แล้ว แล้วก็ต้องเลือกแหล่งที่มาที่มันเชื่อถือได้ค่ะ
กะเพราถือเป็นสมุนไพรไทยชนิดหนึ่งนะครับที่มีอยู่แทบทุกครัวเรือนโดยแบ่งออกเป็นสองชนิดคือกะเพราแดงและกะเพราขาวโดยชนิดหลังนี้มักนิยมนำมาใช้เป็นวัตถุดิบในการประกอบอาหาร อย่างที่เราหลายคนรู้จักกันดีก็คือเมนูผัดกะเพรานั่นเองครับซึ่งเป็นเมนูประจำร้านอาหารตามสั่งไปแล้ว แต่ล่าสุดได้มีการแชร์ข้อมูลส่งต่อกันในสังคมออนไลน์ถึงประโยชน์ของกะเพราที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้มาก่อนว่าใบและต้นของกระเพราเมื่อนำมาต้มน้ำดื่มหลังอาหารเพียงหนึ่งแก้วจะสามารถช่วยลดอาการกรดไหลย้อนได้ โดยเรื่องนี้ได้สอดคล้องกับข้อมูลของผู้เชี่ยวชาญด้านแพทย์แผนไทยประยุกต์ที่บอกว่านอกจากรสชาติความอร่อยแล้วกะเพรายังมีสรรพคุณในการทำเป็นยารักษาโรคโดยเฉพาะการช่วยปรับสมดุลในกระเพาะอาหารรวมถึงช่วยลดอาการท้องอืดจุดเสียดแน่นอีกด้วยครับ
เมื่อพูดถึงใบกะเพรานะครับใบกะเพราเป็นพืชสมุนไพรในครัวเรือนเนาะเราก็สามารถรับประทานกันได้เป็นปกติอยู่แล้วนะครับใบกะเพราสามารถที่จะรักษากรดไหลย้อนได้ไหมนั้นคงต้องบอกว่าช่วยบรรเทาอาการกรดไหลย้อนได้จริงครับคือตัวใบกะเพราเนี่ยจะเป็นกลุ่มพวกยูจีนอลซึ่งเป็น volatile oil ตัวหนึ่งนะครับเป็นน้ำมันหอมระเหยอย่างหนึ่งที่จะช่วยทำให้เกิดการขับลมระบายท้องให้ไม่ให้ไม่ไม่ท้องอืดท้องเฟ้อกรดไหลย้อนเนี่ยมักจะมีอาการเหล่านี้ร่วมด้วยอยู่เสมอนะครับถามว่าใบกะเพราที่จะสามารถช่วยบรรเทาอาการกรดไหลย้อนได้ไหมเนี่ยคงต้องตอบว่าจริงนะครับช่วยได้แล้วก็สามารถต้มดื่มได้ค่อนข้างปลอดภัยเพราะว่าเรากินผัดกะเพรากันอยู่แล้วโดยปกตินะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าการที่จะกินน้ำใบกะเพราเนี่ยมันมีรสรสร้อนถ้าเกิดจะกินใบกะเพราเนี่ยคงต้องกินในปริมาณที่พอเหมาะหากเรากินปริมาณมากเกินไปก็อาจจะทำให้ส่งผลเสียต่ออาการที่เราเป็นได้มากขึ้นนะครับ
โรคกรดไหลย้อนนั้นสามารถพบได้ตั้งแต่เด็กทารกไปจนถึงผู้ใหญ่ เมื่อเกิดขึ้นในร่างกาย จะทำให้มีอาการแสบร้อนบริเวณหน้าอก สร้างความทรมานเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ แต่การป้องกันก็ไม่ยากจนเกินไป เพียงแค่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหารของเราเท่านั้น
จริงๆกรดไหลย้อนเนี่ยเกิดจากการที่หูรูดบริเวณหลอดอาหารส่วนปลายนะครับมีปัญหาไม่สามารถที่จะป้องกันการการไหลย้อนของกรดที่มาจากกระเพาะอาหารได้นะครับคือน้ำย่อยมันก็จะไหลย้อนกลับคืนไปทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีอาการแสบร้อนกลางอกนะครับมีอาการเจ็บแน่นจุกแน่นในท้องอย่างเงี้ยครับหรือมีเรอเปรี้ยวจริงๆเกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับหนึ่งอายุที่มากขึ้นอายุที่มากขึ้นเนี่ยทำให้กล้ามเนื้อบริเวณหูรูดเนี่ยมันทำทำงานได้น้อยมันทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับก็ทำให้กรดมันไหลย้อนได้ง่ายขึ้นพฤติกรรมการกินอาหารซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญอย่างหนึ่งเลยเนี่ยก็คือบางคนรับประทานอาหารแล้วชอบนอนทันทีอย่างเงี้ยครับเออน้ำย่อยที่กำลังหลั่งอยู่ตอนนั้นเนี่ยอาจจะไหลย้อนกลับขึ้นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการรักษาที่ดีเนี่ยไม่ใช่แค่การกินน้ำใบกะเพราอย่างเดียวนะครับวิธีการรักษาที่ดีที่สุดคือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินครับอาจจะต้องลดปริมาณอาหารที่มีรสชาติเผ็ดร้อนลงนะครับในขณะเดียวกันก็ต้องปรับพฤติกรรมคือไม่กินแล้วนอนทันทีนะครับเลยเพราะจะช่วยลดบรรเทาอาการกรดไหลย้อนได้
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าสมุนไพรไทยอย่างกะเพราที่เรากินอยู่ทุกวันนี้นะครับจะมีประโยชน์อย่างที่เราไม่คาดคิดเลย สงสัยผมต้องเอาวิธีนี้ไปใช้บ้างแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำกะเพราสามารถแก้อาการกรดไหลย้อนได้ ข้อมูลนี้ถูกต้องต้องแชร์ครับ ขอขอบคุณ AIS สี่ จี Advanced สี่ จี ที่เร็วที่สุดจาก AIS
มาต่อ